แม่นั่งที่เลยครับเตรียมบูชาพระครับ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเจ็ดรูปด้วยความเคารพยิ่ง และก็ขอสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ ทาง โรงเจก็ได้ทำบุญนะครับเพื่อเป็นมงคล แก่สถานที่แล้วก็บริวารทั้งหลาย ก็ทุกๆปีที่ทำมานะครับก็จะมีการ เจริญพระพุทธมนต์ นะครับหลังจากนั้นก็จะได้ ทางโรงเจก็จะได้มีการสวดบูชา เจ้าแม่กวนอิมนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ นำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธถวายข้าวพระสงฆ์นะครับ และหลังจากนั้นก็จะได้อธิษฐาน อุทิศบุญให้กับ เจ้าของ ผู้ก่อตั้ง แล้วก็ได้ทำการประเคนแล้วก็กรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้า ก็เป็นเสร็จพิธีนะครับ ครับวันนี้พร้อมแล้ว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจบูชาพระกราบพระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันเจ้าข้า อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสนทะเย
สา วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพรูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูธมังครัง ภริตวานเมตังสเมตา ภทัน ตา อวิคิตจิตาภริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตรุวนาขหเน เคหวัตุมหิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชระทระวิสเมยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโคตมะธัมมัสสะสวะโลกาสเตเชนะวิหิมิโหมิเตชวานตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจ น สนังนิพพานสัจจิกิริยาจักธัมมังคลมุ กัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจนะสุญญตาสกาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะโตตเสโตปริปันตยิสุกิสมานะสมโนเวจติตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะกินายาสุตตาสสาวกาเตสุตินนานิมหาปลานิอิทัมปุญญมานาอิทัมปิสังเกรัตนัง สาพันติเท ยะทายัมปะเทโกอิ ธรรมาปยัน ภาเวนัสทาโสติ ภาวันตุเต
จะสวดบทนะคะ ขอพรพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ เฉอไทยปีกิ้วคู่กิ้วนานบินกำวันซื่อยิ้มผูซากราบ นามบูไทยเฉอไทยปีกิ้วคู่กิ้วนานบินกำกวนซื่อยิ้มผูซา นามบูไทยเฉอไทยปีกิ้วคู่กิ้วนานบินกำกวนซื่อยิ้มผูซา นามบูฟุตนามบูฟางนามบูเซนนามบูกิ้วคู่กิ้วนาน บินกำกวนซื่อยิ้มผูซา ตันจึกทองานแก่ลาฟัดตอแก่ลาฟัดตอแก่หอฟัดตอ ลาแก่ฟัดตอ ลาแก่ฟัดทอสอขอหอ เขียนหล่อเซินที่หล่อเซินยินดีนานล้านดีเซิน一切在用发为尘南无摩诃般若波罗蜜。
ขอน้อมนอบ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์พระผู้เปี่ยมล้นด้วยมหาเมตตา มหากรุณา อันยิ่งไพศาล ขอได้โปรดบำบัดทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ข้าพเจ้า ขอน้อมถึงพระ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ขอได้โปรดกำจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ขอความสุขสมความปรารถนาทุกประการจงมีแด่ข้าพเจ้า ขอให้เทพเจ้าเบื้องบนและเทพเจ้าเบื้องล่างทั้งหมดได้โปรดปัดเป่าให้เวรกรรมและสัพพเคราะห์ทั้งมวลจนสิ้นไป สาธุ
ครับก็ทางพระคุณเจ้านะครับได้ เจริญพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝ่ายทางคุณแม่ได้ทำการสวดบูชาองค์พระแม่กวนอิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปกระผมก็จะได้นำท่านทั้งหลาย ได้กล่าวคำถวายข้าวพระพุทธถวายข้าวพระสงฆ์แล้วก็เป็นทานอุทิศนะครับตามที่คุณแม่ได้บอกไว้นะครับก็ขอทุกท่านได้ตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธพร้อมกันนะครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนาง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ด้วยโภชนะ ข้าวสาลี พร้อมแกงกับ และน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายข้าวพระสงฆ์ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมกระทำในครั้งนี้ จงบังเกิดแด่ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาอารักษ์ และข้าพเจ้า ขออธิษฐาน อาหารข้าว อาหารข้าวของของข้าพเจ้า บริสุทธิ์ สะอาด ตกลงในบาตร ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ ยังประโยชน์ให้แก่ สุขสมบัติ โภคสมบัติ นิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าด้วย แต่ญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย แด่พระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ แด่เหล่าพรหม เทพเทวา ภุมมะที่มีคุณด้วย แด่คุณแม่ชี ยุงกินคิม ยุงกินคิน และคุณพี่พิสิทธิ์ ธนาพิธนาพิสิทธิ์กุล ผู้เป็น ผู้เป็นประธาน สร้างศูนย์ฟุกสุฟุกสู้อำแห่งนี้ ตลอดถึงท่านผู้มีอุปการะคุณ ต่อศูนย์ฟุกสู้อำ ทุกทุกท่าน ที่มีชื่อจารึกอยู่ในป้าย บรรพชนแห่งนี้ หลุกวิภัย ผู้ทำการล่วงลับไปแล้ว ด้วยสิ้นกาลนานเทิน
สาธุ
กับบัดนี้นะครับทุกท่านก็ได้กล่าวคำถวายแล้วก็ได้กล่าวคำอธิษฐาน อุทิศต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีในการประเคนนะครับ อัฐบริขารแล้วก็ เครื่องไทยธรรม ดอกไม้จตุปัจจัยภัตตาหารขอเรียนเชิญท่านได้ลุกขึ้นมาเลยครับ ลุกขึ้นมาอยู่ประจำเลยนะครับประจำที่ของได้เลยครับ ครับเมื่อทุกท่านได้ทำการประเคนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่กรวดน้ำนะครับมีอยู่สองเต้านะครับก็นำไปแจกจ่ายเชิญทำการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลนะครับแล้วก็รับพรจากพระคุณเจ้า
ปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตะ ภา นุ ภาเวนัสทธาโส ที ภาวันตุเต
สาธุ ขอเชิญทุกท่านแผ่กุศลพร้อมกันนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ อีกลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
โยมมารับทั้งหมด
ครับต่อไปก็ ทุกท่านนะครับมารับน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เรียนเชิญครับ
อ้าวถ้าไม่กลัวหนาวก็เข้ามานะ พุทธายะ นะมะพะทะจะพะทัสสะนะมะระโทวีราชาคตารสะเทหังจันโตโรทินังปิสัพพะโรพุสะ โสมรกริฐาโทภะสังสังวิสาเมระคะรุปังหังวะคะ วาโทโนสมะมะวาอวิสานุสานุติ พุทธังเมตตานาชานิติธัมมังเมตตานาชานิติสังฆังเมตตานาชานิติอ่าเรียบร้อย ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินา อินานิกตวานรพันตันเทปทาคิเน อันนี้ให้หนึ่งไปแล้ว อ้าวโชคดีนะ เป็นพร จะเป็นของนี่เลย
สิบแปดขวบแล้วค่ะ
เออ มีชื่อเล่นไหม